โอ้มีหยังนี่ตกใจเบิด
ยี่สิบเซนเนาะ
คันผู้ใด คันผู้ใดบ่ตัดไว้นี่คันเฮาอยากเฮาปลูกบ่พอนี่ซื้อเขานี่เท่าไหร่แบบนี้
อันนี้ลำสองพันเลย
สองพันเนาะ
เขาน่ะ ลำนี่เอาไล่ให้เลยสองพันกีบกับประมาณสี่บาทเนาะ
อืม ดิบๆน้องรัดได้กินดิบบ่ อันนี้ลวกผักยังได้เอื้อย
พักซี
ฮะ
พักซี
ผักซี
ซื้อมวนนะ
เคยกินบ่ท่านผู้ชม
ที่อยู่บางกันผมจังน้อยพี่น้อง
ขัวไปเที่ยวดิบๆแต่ว่าเพิ่นเอามาขัวน้องรัดขัว ก็ถือว่าครั้งแรก สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ ตอนนี้คำแซงกับน้องรัดผ้าเวเฮือน เวเฮือนอะไรนะ
จะมาเอาเหมือนจิลี่
เฮือนเอื้อยคำแซงเนาะ
ไข่มันบ่เทิง
เออมันก็อยากมืดๆในเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวสิเปิดแฟลชเนาะ
สบายดี ท่านผู้ชม
แน่ท่านผู้ชม
แชง
ท่านผู้ชมขึ้นหนองนาเลย
ร่องฟูบ
นี่ไอ้น้องคำแซงเบิดเนาะมาอยู่บึงขามบ้านบึงขาม
โอ้แมันอ้ายน้องคำแสงเบิดทุกคนบ่นี่
แม่
โอ้มีอ้ายน้องหลายแท้
ไอ้น้องแปดเก้าคน
โอ้ซื้อหยังแน่เด้
คนนี้ชื่อคอน
อืมเอื้อยคอน
อันนี้พี่อ้าย
โอ้นี่พี่อ้าย พ่อของเอื้อยคอน ชื่อหยัง
เท้าพี่อ้ายเท้า
ไอ้
อันนี้
ตายไม้จัน
โอ้ยไอ้ตายไม้จัน
ไอ้ตาย
อืม
อันนี้เบาลือ
เบาเลย
จัน
สบายดี
ไอ้ตายไอ้จันตายแม่จัน
เลยใจร่วม
เบิ่งไปก่อนนะท่านผู้ชมกินก่อยปลาซิวมันบ่อยากว่างปานใด
หลังจากที่อันมาจากอันยังบ้านบ้านยังเกาะบ้าน บ้านหินดานเนาะไปตามหาคนนั่นแหละพี่น้อง ก็ได้
คำแสง
สิพาไป สิพาไปสาละวันเนาะสิเขาตัวเมืองนั่นแหละ
อืม
ก็เลยพามาแวะเฮือนคำแสงก่อนเพื่อนเอื่อยก่อนเนาะ
อืม
มาแวะ
คำคำเด้อแต่ท่านผู้ชมว่าสิได้นอนสาละวันเนาะ นอนสาละวัน
เริ่มการเริ่มงานต่ออีกพี่น้องเนาะไปใส่กันติดตามเบิ่งพี่น้องมา
อ่า
เฮ็ดอีหลีอยู่พี่น้อง
อันนี้แม่นก้อยปลาซิวขัว ขัวใส่กุ้งบ่นี่
ใส่หมูแดงใส่
ทั้งปลาซิวทั้ง
โอ้มีกุ้งมีไข่มดแดง
อืมแมน
เบิ่งลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได
เบิ่งกับข้าวเหนียว มาหอดตอนเพิ่นกินข้าวแรงพอดีท่านผู้ชม
มันคือช่วงพอดีอ่ะลองเบิ่ง
คือบ่เท่าลือว่าเอ้ย
ว่า
ไก่ไง
อืม
อืม
ก็ยักขึ้นมา
เด้อท่านผู้ชมเด้อ
งาม เป็ดไข่นี่เนาะ กินปลาซิวคมนี่หว่า
โอ้ปลาซิวขมบ่
นี่กินผักนี่แซ่บนี่ผักหนึ่ง ผักนี่จำจำนี่โอ้คัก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 
เกลือยังเกาะ
เลยคอน
เกลือคนสิ
แบบมวน
น้องนาสิเอาไปน้ำได้นี่เพิ่นว่าสบายดีท่านผู้ชม เออมากับน้องนาพาทัวร์เด้อท่านสบายดีท่านผู้ชมนี่เด้อท่านสบายดีพี่น้องนี่แม่นกับความแซ่
น้องนี่ก็น้องหน้าบ่
โด
น้องนาพาทัวร์
หูจักอยู่บ่เบิ่งอยู่บ่
บูแล้วบูหูชื่อสองเนาะจะสองชื่อยัง
น้องนาพาทัวร์
น้องหน้าพาทั่วเนาะอืม
ครับอย่าฝากตัวเด้อทุกคนเด้อ
เด้อเด้อเด้อ อืม
นะกินข้าวท่านผู้ชม
ที่สี่บ้านทำมีงานได้
โอ้วันที่สี่เห็นบ่มีงานหยัง
วันที่สี่นี่
บุญประจำปี
สี่ให้น้องนามานำเนาะ
ห้าบ่ มาเป็นโคซุกเด้อ
มันเป็นแดนเซอร์เหรอ
จัดงานที่นี่งานแต่งร้าน
โอ้
ของเอื้อย
แค่ล้านซ่า
ที่สี่นี่แหละ
จัดอยู่นี่บ่
แม่
มาเบิ่งอันงานแต่งเขตนอก
แต่น้องนาบ่ค่ะน้องท้าเบิ่งก้อน
งานแต่งจัดไป
มาเนี่ยเคยนะมาเป็น
มาบัว
จับไม่นะ
ๆโคซุก
ทีละเพลงสองเพลง
โอ้จางอิเล็กโทนบ่หรือว่าเฮาจัดการเอง
จัดการเองตูดนี่แล้ว
อืม
เดี๋ยวบานเฮ้าแล้วคนกลุ่มเลยพี่น้อง
ไงงอ
สีน้ำก้อนกันตั้งแหละ มันมันควัน
หิวข้าวทำด้วย
ไม่ได้ได้แสบ
ผมจะนอน
ขี่ปลาซิวมันก็ผมจังน้อยพี่น้อง
ก๋วยไปเที่ยวดิบๆแต่ว่าเพิ่นเอามาขัวลงรัดขัว
ผมบอกเขา
แต่ถือว่าครั้งแรกเลยนี่ได้กินท่านผู้ชม
บ่บ่เคยกินเนี่ย
ก่อยใส่หมูแดง
ไม่เคยกินก๋วยใส่หมูแดงก๋วยใส่กุ้งเนี่ย
นี่ไปกลางคืนเด้อ
อยากออกทีวี
มาแต่ไซอันนี้
เอาว่าด้วยทานผู้ส้มเพื่อนนะที่เจ้ามา
เออสบายดีท่านผู้ชมมา
สบาย
แม่กล่องในตี
อืมโอ้
เอาสบายดีทาน
อยากญาติ
ทานนี่มาเบิ่งลูกหลานกินนี่แล้วนี่
มากินน้ำกัน
เออ
พอได้ยินข่าวว่าเจ้าเมาก้อยบ่ เจ้าเมาก้อย
เมาก่อย
โอ้อยู่นี่มีต้นก้อยบ่
อืมนี่
นี่แหละ
ก้อยมันเป็นต้นเป็นเครือ
เอาบ่
แม่
แมสเลย
มันน่ะ
ตัวนั้นเป็นกินดิบๆท่านผู้ชมแต่ว่าหนูนางกินชุบเนาะมาหนองนัดมาเนี่ยตัวดิบ อืม
แซ่
ตัวดิบ น้องดาเด้กินดิบบ่ อันนี้ลวกผักยังได้เอื่อย
ผักซี
ฮะ
ผักซี
ผักซี
คือมวนนะ
อืมเคยกินบ่ท่านผู้ชม
คือมันมวนแต่แต่เรื่องนี้ทานผู้ส้มผักซีกินแล้วจะมีเหือมีแห้ง
อ๋อ ผักซี
ผักซี
นี่แหละมีเหลือมีแห้ง
จังหน่อยนะซี ใส่ล่ม แดดประดาน
ผู้ใดแน่นอนเป็นคนต่างซื้อพักนี่เนาะ
ผักซี
เพราะว่าหยาดมือมืดเนาะ
ไปไปหาป่ามื้อนี้
หาป้าก็เอื้อยแล้วก็อ้ายแล้วก็เอื้อยนี่ ตามเอื้อย
ซอยเอาบ่มันคือไก่กุ้งน่ะ
แม่
อ๋อ
น้องยังไงนะบ่
ตรงน้องไง ลงคือทางลงคือแทง ลงกลางแหลกลงคือทางลง
มาติแม่
กินแล้วกินบ่ได้กินบ่ได้อะนะ
เป็นหยัง
เมย์เนี่ยมักไปกลางคืน
เป็นกระเพาะกระเพาะ
โอ้เพิ่นถือโคมไฟเนาะ
แม่น
มาใกล้พูดเว้นหง
เห็นหุงทางพูนเพื่อนอยู่พูน
อากาศหนาวคุมื้อบ่แม่อยู่นี่
หนาวประมาณสองสามวันแหละ
โอ้
หนาว
หนาวคือกันเนาะสองสามบาทปากเซกับฝนตกสองสามบาท
อันนี้มันบ่ได้ตกเขาแต่ลม
อันนี้เมืองหยังแม่
ไส
อยู่นี่เมืองหยัง
เมืองสาละวัน
เมืองสาละวันบ่แสดงว่าอยู่ในตัวเมืองเด้อเนาะ เมืองสาละวันแขวงสาละวันบ่
นี่เมืองสาละวันแต่ยังอยู่นอกๆ
เออแต่อยู่นอก
โอ้ยังอยู่นอกอยู่บ่แต่ว่าชื่อว่าเมืองสาละวันเนาะ
เออ
บ้านหยังล่ะ
บ้านบึงคาม
บ้านบึงขามท่านผู้ชมน้องนาอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเฮาสิไปพักอยู่ยังอีกประมาณ สามสิบ กิโลเนาะ
อืมประมาณนั้น
เมือง
มันจึงมีมันจึงมีที่พักท่านผู้ชมอยู่แถวนี้บ่มีเฮือนพักเด้อเสียหลาย
เอื้อนเอื้อนหนองเลยแล้ว
ลวกผักข้าวเหนียว
แหงกินแหงหวาน
คนที่คนไทยจำปาสัก
อืมดิบสิเบิดแต่มาเอาซุกเด้อบัดนี้เด้อ
อิ่มพอดี
แม่นบ่ แม่นได้กล่องบ่
ตอนจะประจำลองเบิ่ง
ใช่เหรอ
นัวนัว
เผ็ด
แซ่บเด้อเด้อ
เอานะจังบ้านนะ
อิ่มแล้ว
มันเป็นแบบ
เอ๊ะผักอันนี้อันยาก
เมืองเคยกิน
กิน
มีกุ้งนะ
บ่พออย่าแม่เก็บในใช้ของมืออื่นพอจะไปกินค้างเพื่อน เอาแม่อย่าหันเขาว่า อยากกิน
หาใครเอาให้
แฮ่เขามาแมนเอาปันกันแม่ลิ้นคนละกำ
มา
เออ
ข้าวเหนียว
ไอ้แล้วก็ข้าวปลาเรือ
อืม กินแล้วเนี่ยมันต้องมีแนวแก่ข้าวเนาะ
อืม อืม เราข้าวไปยังนี่
อืม
มันผักซี
โอ้แสดงว่าอันนั้นสองเหือนเลยเนาะแต่ว่าเวลากินข้าวมากินนำกัน
อืม
กินกัน
มันแซ่บ
บางมือกินกันแล้วแต่
มันจังแซ่
อืมเพื่อนนั่นกับเพื่อนที่เฮานั่งอยู่นี่ท่านผู้ชม
แม่ อืม
อืม
เพื่อนอ่ะบ่มีแนวกินก็กินเพื่อนนี่
เออ
โอ้ <laughs>
ตอนนี้ผมมีนักกิน
ปลูกมันบ่เอื้อย
แม่น
อ๋อปลูกมันต้นแถวนี้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่ามันคำแสงอยู่หลังบ้านจะหน่อย
โอ้คำแสงปลูกมันอยู่นี่นี่บ่
นี่ค่ะ
โอ้
มันคำแสงอยู่หลังบ้านมื้ออื่นบ่ไปขายมื้อใด
มันคำแซงอะมันเน่า
ว่ามื้อใดไปขาย
เพราะว่าจะค่ายตัดนาจะได้มื้อนี่
มื้ออื่น
เพราะว่าจะไปเลยมื้อนี่มากแล้วแหละ
ปั่นน้ำลังหมู่สิไปขาย
มันคำแซงหันมันเน่า
ก่อนหมู่
ก่อนแล้วก่อนก่อน
บ่อยากเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยดำดำเหลือง
โอ้น้ำลังลัง
เจ้าปั่นน้ำลัง
คือว่าว่าจั่งซั้นเนาะ
เพราะว่าจะไปแล้ว
เดี๋ยวจะ
ผัดแห้ง
โลเท่าไหร่มัน
ๆสามพันบาท
สามพัน
เพิ่นมาซื้อเองบ่เอื้อย
ไปขายอีกแล้ว
ขายอยู่ร้าน
ร้อยจัน
นี่เด้อนี่ไก่ บ่ถึงกิโล
โอ
โอ้
้
ร้านร้านไทย
อา
ถูไปเลยป่ะ
ริมริมริม
อืม
ว่าคนผู้นอนนั่นนี่ฮะ
รัฐยำไรเหรอ โอ้เจ้า
โอ้โถลมผ่านหมู่เพื่อน
เฮ็ดแถวไม่ยำไรเซยเนาะ
เด็กมันออกมันก็ได้หยำได้
ยำแต่อยู่ภาคกลาง
เห็นแต่เขานอนในเขาก็ข่าว
อืม อย่างงามก็ต้องอดเอาน้องรัดใส่รัดฟันใหม่ท่านผู้ชม
แซ่บ กับผักเห่า
ถูกเนาะพักอันนี้เนาะ
เออเออ โอ้ย
ให้อันยากกับผัก
มันมาตะเบนสิได้กินของดีอยู่รอบเนาะ
อันนี้ได้ผักหยังเอื้อย
ใช่ว่ะ
ผักกระโดน
อืมคือแก่แท้
มีคาเป็ดทายดอก
แบบนี้กินได้บ่
นี่เด้ตัวอ่อนก็มีนี่เด้
โทรมาบอกกันคาเป็ดแล้วบัดนี้
โอ้กินแต่ตัวอ่อนๆเนาะ
อืม
คาเป็ดทายเลือดแป้งช่องถาดพอดีละ
เด้นี่อ่อน
ผักกระโดนเคยกินบ่
แน่ข้าวต้ม
กระโดน
บ่ส่งมาบอก
ท่านผู้ชม
มันได้เป็ดใหญ่สั
นี่แหละ
กินกับก้อยบ้านเรา
เนาะ พอดีศูนย์พัน
เออ
ลวกได้บ่แบบนี้เอื้อย
บ่ได้แล้วผักกระโดดลวกแล้วมันสิสม
เป็ดพอพันธุ์
อืม
ลวกแล้วมันสม
อืม
อืม
โอ้คักว่ะ
แซ่บเนาะ
มันมีหมดมันมีหมดแดงนำนี่มันส้มๆนัวๆ
ซ้ำเขาก่อยพระเพียโหลด
อืม
แม่น
ใส่แม่หมดแดง
ปลาเพีย
แซ่บแซ่บไปใส่มักนาวได้ใส่แม่
ปลาเพียในเต้นี่หมดเนาะ
เออ
คือตัวนี้
คักดี
ฮะ
คอยมักดิ
ฮะ
แล้วแต่ว่า
กำลังบุกลากินน้อง
ปลาเป็นโตวะ
นี่หยัง
มันอันนั้นแล้วก็
มีหมูแดง
โอ้ฝรั่งบ่กล้ากินมดแดงเพิ่นว่า
เนี่ย
อ้าวเป็นอย่างตัวน้อยๆอยาก
อืมเรากินมัน
เขาบ่เคยกินเนาะ
เนี่ย
โอ
บางทีก่อนจะหูจำหมดแดงบ่ได้กินนั่งดอก
้
กินเนาะจ้า
นั่งปากเรียบเบิด
แต่เบิ่งเบิ่งในไทยกระโปรงรถเก๋งทางมีเบียร์หันลูกตายเอ้ย
ติดใจขนาดผักอันนี้ ผักหีท่านผู้ชม
อืม
พวกเคยกินเด้นี่ผักหี
ฮะ ฮะพักยังก่อน
ผักหีเอื้อยบ่
จะเบิ่งที่คนละซื่อ
ผักหยัง
ผักซี่
ผักชี
อืมเกิดขึ้นคำข่าวเขาสิบอกดีๆ
อืม
บ้านผู้กล้าเปิดฟักซี่
ปักอีเพิ่นว่า
เพิ่นว่าพักฮีลุงตาย
ผักหยังซะ
อี
พักซีพักซี
ผักชี
ยังว่าเราออกลมพักซี
ผักชีซออีชี
เออจม
อืม
จากลาย
ครอบครัวเพิ่นร่มม่วนขนาดท่านผู้ชม อืม
เอากินหลายๆเขานี่บัดนอนเลยสิบ่ได้หิว
โดย ข้าวร้อนร้อน
ลมแห้งโผดจนหัวยองหมด
คิดเห็นมามึงเวียนนะ
ลาวเราก็ข้าวเหนียวท่านผู้ชม
ฮะ
คือเห็นมาเพียมึงเพียน
อืมบางเพื่อนพากันกินมาเพีย
อืม
มาเพียปะสิ
มาเพียกับข้าวแห้ง อันนี้ก็
เว้นปะ
เออนะมาเพียสีอันนี้มาเพียปลาซิว
แซ่บแต่เขากินมื้อนั้นบ่อยากคักมื้อนั้นเขาบ่ได้คักไปโต้สลาวบ่คัก
อืม
แซ่บ
ยำยากเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ลืมอืม สนใจเกี่ยวไหมหนำยากคุณนะ
มันโคมผักอันนี้เด้
<laughs> คือมาเห็นแนวน่ะยำลงเลย
กินน้ำแล้วมันสิ
คือมาเห็นเหยียดๆจังซั้น
เอ้ามันอยากอะไรหันเด็กก้อนเลยเห็นว่าเอาศพลง เอาศพลงมันเกาะโหลดอันนี้มันเกาะ
<laughs> กอหยัง โอ้กอต้องติดเทียนเอาเทียนมาเอาเทียนนำเขา
มีบอใส่
ลมเย็นดีขนาดลมเย็นแบบนี้คุมื้อบ่เอื้อย
โอ้ยกำลังซองมือหนึ่ง มันบอกกระแดดจนชีตายจะเบิ่งที่หน้าเอื่อยบางหันความข้าวอันนี้จะเบิ่งที่นี่นี่นี่จานผู้ส้มเอ้ยนี่
อ๋อ โอ้แถวนี้แดดแรง อื ม
แดดใหม่แดดจีเฮ็ดจังได
อืมท่านผู้ช ม
อันนี้คือว่าดำสุด
อันนี้ถือว่าดำที่สุด
<laughs> เออ
แต่ก่อนเอื่อยก็บ่ได้เป็นคนขี้ร้ายขี้เดเป็นคนหน้าตาดีนะข้าวกว่านี้ได้
บ่แม่นหาเงินหลายบ่จักปลูกมันหลายบ่
จังว่า ขี้พุ่นมาจักขี้ดินเอื่อยก็โอ้ยตายแล้วไปจักขุดจักไงไปจักกลไปจักปัด
เออ เออ
เสียจังได้จะว่าความทุกข์ยากเนาะ สู้ทนไปแล้ว
อืม อืม
เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เฮ็ดจนบ่ได้พัก
อืมจนบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
อืม แบบนี้เขาเอิ้นว่าคนสิรวยมื้อหน้า
อืม
เฮ็ดเห็นเลย
สาธุ
เฮ็ดเห็นแฮงสูง
<laughs>
บ่เจ็บไหนบ่ได้
เดี๋ยวอ่า
แหงเฮ็ดแหงติดหนี้แหงเฮ็ดแหงติดหนี้
ก็ได้ขายแล้วเด้เนาะ เอ้าคือว่าจั่งซั้น
เอ้า ก็
ของมันแพง
ก็เริ่มปลูกมันปุ๊บนี่ปลูกมันปุ๊บนี่เออมีหน้าที่ปลูกมันแล้วบัดนี้มันบ่มีกินแล้วก็ยืมแล้วเนาะกะว่าสิเอาหัวมันหัวมันผันเน่าเบิดแล้วแล้วคนขึ้นมาบ่มีหัว ติดหนี้ต่อ
เอ้าคือเป็นแนวนั้นมันเป็นหยังมันจั่งเน่า
จังว่า
เอ้า
น้ำท่วมเด้ อืม
อ
ผัวผัวเป็นืน้ำพ่นก็มีผัวดินบ่กลืนน้ำก็มี
ม ไผมีเคล็ดลับปลูกมันเป็นหัวใหญ่ๆงามๆแนะนำแหน่เด้อท่านผู้ชมเด้อมันสำปะหลังหรือว่ามันต้นเนาะ
แล้ว เออ แม่น
อืมอยู่นี่อยู่อ่าแขวงสาละวันนี่เน่าหลายว่าซั้นของคำแสงก็เน่า
เน่าลายลีลอ
ติดหนี้ติดสินเน่า
ติดหนี้ติดชีนนั่นติ
บ่ได้ฮอดทื่นเขาสั่ง
อืม
บ่ ดินเพิ่นว่าไปเซาหมู่อีกต่างหากบาดนี่
อืม
เซาดินหมู่
อืม
ก็แน่ว่าเห็นกกมันงามเนาะผาที่ท่วมหัวท่วมหัวห้วย
บัดลกมาน่ะเน่าบ่
มันกับบาดนี่ก็มันก็พ่อยืมก็ยืมพ่อกู้ก็กู้ต่อว่ะ ก็ไปกู้มาใส่ได้บาทนี้มาซื้อในครอบครัวนี่แล้วพริกเกลือมะเขือปลาแดกสู่ลูกสู่ผัวกิน
อืม อืมสุดท้ายว่าเน่าเนาะ
สุดท้ายมาไปกลมานั่นมีแต่ล่ำบ่มีบ่มีหัว
อืม
เห็นจะได้บาทนี้สิเอาเงินในไสไปใส่หนี้ต่อบาทนี้ สักลายเอากกมันไปให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอาติ
อ๋อ แนะนำมาเด้อ อืม
ขายลำมันนั่นเด้ลำละห้าบาท บ่ได้บ่ขึ้นคือ
สิเอาอยู่บ่เด้
อืม อันนี้ร้านบ่
บอกให้เอ้ยบุ้มเอามามา
เออแม่น
เขาโรงเรียนบ่
ลูกเอื่อยนี่
ยัง
อืมเขาปออะไรล่ะ
ถ้าได้ข่าว
บ่ทันได้เข้า
อืมคือมีปึ้ม
กำลังขวบสี่ปี
ปึ้มเอื่อยเดี๋ยวนี้แหงซะมาว่าเอามาหลิน
ปึ้มเอื้อย เอื้อยเพิ่นเรียนห้องมหนึ่ง
บุญก็เฮ็ดตอน
อ๋อ อืม
บอกให้เอ้ยบุ้มเอาน้ำกินมาให้
ชื่อหยังล่ะ
ซื้อยัง
ชื่อหยังลูกชื่อหยังบอกเบิ่ง
บอกท่านผู้ชมแหน่ชื่อหยัง
บอกท่านผู้ชมแน่ลูก
บอกเบิ่ง บอกดู
น้องตัน
อืม
ชื่อไตตัน แนมกล่องนี่เบิ่ง
แนมกล่องแน่ลูกแนมกล่องแน่
คือใจดำ
ไอลินมาหวัดดีกล่องแน่ดินายหวัดดีท่านผู้ชมแน่ลูก
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีท่านผู้ชมป้าที่โทษเขาเฮาแหงไปนำหลายรัด
อืมเอา
ต้มผัด
ขอบใจหลายกินข้าวแซ่บหลายมื้อนี่อยู่ดีมีแรง เลี้ยงเขาอืม
ปลา บุ๊บ กินแล้วกินคืนกินคืนปลานั่นมากินนะ
ก้อยปลาซิวคืออันน่ะนัวๆแล้วก็ขมหน่อยหนึ่งแต่ว่าแซ่บกินข้าวใส่บักหลายๆท่านผู้ชม
เนี่ยว่าเราโกกตัวนี้มันจะคมคม พูดกกใหญ่ กกใหญ่บ่มีคมพอดี
อืมคิดว่าคำแสงปลูกมันอยู่ไสแท้ๆอยู่นี่เนาะ
สั่ง ว่าสิสั่งอะไรล่ะ
ขายได้เท่าไหร่มันปีนี้ของคำแสงขายได้เท่าไหร่
ลูกสี่ดิ้นตั้ง
เศร้าสี่ล้านก็นั่งได้สองล้านแซ่
ถ้ามีบัตร
<laughs> โอ้ยคือว่าดูเนาะเป็นจะไร เซาดินสี่ล้านแต่ว่าขายมันได้สองล้านว่าซั่น
แม่นยังสองล้านนี่แหละโอ้สิได้เท่าไรตกตัวตากอยู่เดี๋ยวนี้แหละมื้ออื่นเอื้อยสิไปขายให้
มันย่างอยู่แต่ว่าอยู่
เบิดแล้ว
เบิดล่ะ
สิลุบบ่หรือสิได้เด้คิดว่า
ไปสิพาไปเบิ่งไปหยังดอกเดี๋ยวน้องน้องสิบ่เคย
ปะ ไปไปเบิ่งบ่อนอันนั้นคำแสงปลูกมันท่านผู้ชมแต่ว่าเช่าดินเขาแต่ว่าได้ขายไปแล้วสองล้านยังอีกสองล้าน ลงทุนไปสี่ล้าน ได้ โอ้แม่นหยังนี่ เพื่อนบ่
เออ เพื่อนเอื้อยเห็นสิเห็นอยู่บ่เลย เห็นอยู่ว่าไผรถ
บ่เห็นดอก
ไผฮะ
บ่เห็น
บ่เห็น
เนี่ยงติ
เบิ่งสิไปเอาอันแป๊บนึง
อืมนี่เด้ท่านผู้ชม เพื่อนเพิ่นมีผักอีสังนี่ กกบักเดือ มา อ่ะแย่งเลย
ดีเปิดไมค์ก็ได้เปิดตั้งกลัว อันนี้หลังบ้านพี่น้อง บอนอิหยังเกินวะ
โอ้แม่นหยังนี่ตกใจเบิด เอ้า ตัวหยังควาย
ควาย
ควายน้อยท่านผู้ชมออกลูกเดะนี่
อืม
ลูกเพิ่นได้จักเดือนล่ะ
ประมาณ สามบ่ประมาณสามสี่เดือน
โอ้ สามสี่เดือน
ปล่อยบ่ได้พี่น้องเนาะทางบ้านเฮานี่ปล่อยปล่อยบ่ได้
สบายดี
ปล่อยแล้วมันไปเขาหัวเขาสวนเขาไร่เขานาเขา
โอ
ต้องเลี้ยง้ ต้องเลี้ยงประจำ นี่มันขี้
อ้อขี้ขี้ก็ขายได้ได้เก็บไว้สอบหนึ่งสิบห้าพันเขาเจ้าซื้อรับซื้อแถวบ้านน้องนา
อืม
อ่า <laughs> ขอเบิ่งแหน่เด
<laughs> ขอ้เบิ่ง
อ เพิ่นอันนั้นเพิ่นห่วงลูกเพิ่นท่านผู้ชม
นี่ก็หลังบ้านเป็น หยังเอิ้นว่า เป็นบ่อนผลิต ปั่นปั่นมันหรือว่าเก็บมันเนาะ
โอ้บ่ได้ฟักเอาบ่
บ่มันมีเครื่อง
ปั่นเอาเนาะปั่นมันสิลดมันสิลดกิโลมันสิลดน้ำหนักลงได้เขาจะบ่าถ้าฟันมันสิได้น้ำหนักกว่าปั่นมันสิเป็นมุนๆจั่งซี้ท่านผู้ชมเพราะว่าน้องนาเคยไปช่วย
แม่น
ไปช่วยบ่าวหล้าสาวน้อยเด้ผู้ที่เพิ่นเคยช่วยเหลือน้องนาเวลาไป
อืม
ช่วยเหลือคนในป่าเด้
อืม
เคยไปฟันช่วยเพิ่นเพิ่นว่าฟันเอามันสิได้น้ำหนักกว่านี่เวลาจะบดนี่มันเป็นมุนๆจั่งซี้มันสิ
มันสิเบา
น้ำหนักมันสิขาดไปแม่น เห็นบ่มันมุนเป็นผงจั่งซี้
สิเบา อืม
เวลาเราเราฟันเอามันเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนจั่งซี้เดะ
เดี๋ยวเราสิรู้บ่เลยพัดสมมุติว่า
เราก็ต้องรู้แหล้วเราอยากได้น้ำหนักเด้เราก็ต้องรู้
แต่ว่าส่ำนี้นี่เราพันนี่ประมาณมื้อสองมื้อ
อืม
เราใช้เวลาแต่ว่าถ้าปั่นนี่เวลาประมาณบ่ถึงชั่วโมงแล้ว
อืมแต่ว่ามันคันว่าเรา
แถวบ้านคำแสงเขาจะบ่นิยมขายแบบเป็นหัวเนาะขายแบบมันสดมันหัวน่ะเขาจะนิยมแบบปั่นตากแห้งแล้วไปขายพี่น้อง
อ๋อ
ส่ำนี้นี่สิได้อยู่ประมาณสองล้านกว่าพี่น้องเนาะสองสองล้านปลายประมาณ ประมาณสี่ห้าพันบาทนะพี่น้องประมาณนี้
อื
สามทะแยงพี่น้องเนาะสามทะแยง
ม อ่า บัดเราเฮ็ดเป็นเปื้อนจั่งซี้นี่
ดินขี้หญ้าไปเลย
อืมบัดเราเฮ็ดเป็นเปื้อนจั่งซี้นี่บ่เป็นหยังเนาะ
บ่
มันมีขี้ดินขี้ฝุ่นหยังนี่เพิ่นก็สิมีวิธีอันนั้น
แม่นเขาเอาข้ามไปไทยเนาะส่วนหลายเขา
เพิ่นเนาะ
มันแม่นหมดนั่นแหละเขาสิเอาข้ามไปไทย
อืมแม่นส่งออกไทยบ่
ครับ แม่นเขาไปไทยเขาก็สิไปกรอกเข้าโรงงานกรอกอิหยังอิหยังอิหยังมันก็อยู่นี่แหละพี่น้อง
เออเขาก็สิมีวิธีล้างเขาเนาะ
อืม เขาไปเฮ็ดแป้งเฮ็ดแป้งนัวเฮ็ดหลายๆขนมข้าวต้มเนาะ
โอ้ ขนมข้าวต้มเนาะ
พวกแป้ง
ได้เบิดได้นี่มา
มื้ออื่นเอื้อยเพิ่นสิไปขายให้เนาะคำแสงอ่า
ได้เท่าใดส่ำนี้นี่ประมาณนี้นี่
ประมาณสองล้านปลาย
สองล้านปลายเนาะ
ประมาณสี่ห้าพันบาท
แสดงว่าคำแสงลงทุนไปสี่ล้านนี่สิได้อยู่ อันน่ะสี่ล้านปลายเนาะ <laughs> ได้ค่าน้ำมันกลับมาจอบมันอยู่บ่แหละกับค่าแรง ฮะ ก็สิได้เหลืออยู่น้อยหนึ่งเนาะ
อืมสิเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
เพราะว่าเพิ่นเช่าดินเขาสี่ล้านท่านผู้ชมตัวนี้เป็นขายได้สองล้าน
นี่
ตัวนี้นี่ประมาณสองล้านปลายที่เป็นตากอยู่ตอนนี้ ที่ว่าท่านขายนี่ เอ้าขอให้ได้หลายๆซะให้น้ำหนักมันบ่หลุดเนาะ
บ่หลายดอกส่ำพุ่นส่ำนี้ก็ประมาณนั้นแหละ
อ่า เพราะว่าเราเคยขายเราก็รู้เนาะ
แม่น
แบบเป็นท่อนจั่งซั้นเดะเราเก็บไว้เฮ็ดหยัง
อันนั้นเอาไว้ปลูกต่อนี่คือแบบนี้ ต้นมันเนาะ
อืม
เอาสิตัดไว้ตัดไว้
อืมปลูกต่อคือกันเนาะอยู่ทางบ้านเราก็เก็บไว้ปลูกต่อคือกันแบบนี้ท่านผู้ชม
คือบ่ต้อง ตัดไว้
แล้วเราก็มาตัดเป็นท่อนส่ำสองคืบเนาะ
ตัด
หรือว่าคืบหนึ่งเอาไปซักลง
คืบหนึ่งคืบหนึ่ง
อืม ไปซักลงปลูกอีก
ประมาณสี่ประมาณยี่สิบเซนเนาะ ก็เอาไปซักดินซักซักซัก
คันผู้ใด คันผู้ใดบ่ตัดไว้นี่ คันเราอยาก เราปลูกบ่พอนี่ซื้อเขานี่เท่าไหร่แบบนี้
แม่นต้องซื้ออันนี้ลำสองพันเลย
สองพันเนาะ
เอาไปซื้อเขาน่ะ
อืม
ลำนี่เขาไล่ให้เลยสองพันกีบก็ประมาณสี่บาทเนาะ
อืม ประมาณสามเมตร
อืม
ท่านผู้ชม
ประมาณนี้เขาจะเฮ็ดมัดหนึ่งมัดหนึ่งเศร้าพัน
สามเมตร แบบนี้เราปลูกพออยู่บ่เบิดปีนี่เราเก็บไว้นี่ หรือว่ามันยังมีหม้องใหม่อีก
ดูดิพูดเต็มอยู่ทั้งพูด้
โอ มันมืดบ่เห็นท่านผู้ชม
บ่มีมีบ่มีแต่อันนี้มันสิเฮ็ดได้ส่ำใดนี่ได้อยู่ประมาณสามสี่ท่อน
อืม
ปลูกก็ประมาณศอกหนึ่งก็ประมาณ
ก็แปลกดีเนาะก็เกิดเฉยหั้นนะ
อืมเพราะว่าต้นมันนี่มันดูดซึมดูดซึมน้ำหลายหลายแรงอีหลี
อืม อืม บัดนี้ปีหนึ่งปลูกได้จักเทื่อมันนี่
ปลูกได้ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อเท่านั้นเนาะ อ๋อ
ปีละเทื่อเขาจะเริ่มปลูกนี่เดือนอ่าช่วงช่วงปีใหม่ช่วงก่อนปีใหม่ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มปลูกไปนำได้แต่ว่าส่วนน้อยส่วนหลายเขาจะพู้นล่ะปลูกก่อนอ่าหน้าฝนมันสิเข้าสู่หน้าฝนน่ะ
อืม โอ้แบบว่า
ก็สิปลูก
แบบว่าเราหลุดออกจั่งซี้ เราขุดมา เอาหัวมันมาแล้วเราก็ เราก็
แม่นไปทำการ
ปลูกใหม่อีกได้แม่นบ่ทำความสะอาดแล้วก็
แม่นไปทำการทำความสะอาดมันแล้วก็ไปไถขึ้นร่องขึ้นหยัง
โอ้ปลูกใหม่ได้เลยแม่นบ่
แล้วก็ตัดเบิ่งปลูกเลยแม่น
คิดว่าต้องว่างจักสองสามเดือนให้ดินมันดีขึ้นอิหยัง บ่แม่นเนาะ
บางคนก็ปลูกเลยบางคนก็ต้องบ้าก่อนเนาะเพราะว่า
อื ม
มันก็ยังมีหลายนะประมาณนี้พี่น้องเนาะการเฮ็ดสวนเฮ็ดมันคำแสงก็ได้เฮ็ดนำหมู่ได้มีสวนนำหมู่
อืม อื
ปีนี้ก็ยังสิเฮ็ดอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้พาไปเบิ่งดอก
ม อืม ปลูกมันนี่บ่ได้มีร่มเดะท่านผู้ชม
<laughs>
ตามที่เคยไป
แม่น
หลกช่วยหมู่ ไปหลกช่วยหมู่อะ
อยู่ไร่อยู่สวนคันคันเราสิมีร่มไม้มันมันมันบ่งามมันบ่ได้หัวบ่ได้
อืม
บ่ได้น้ำหนักพี่น้อง
อืม
เราต้องถางออกหมด
อืม
ก็ต้นไม้ต้นตอกต้องเป็นแปลนแล้วก็มันมันเฮ็ดให้เราแดด
ซ้ำสิได้ อั่น
ครับ
ปลูกเรียบร้อยแล้วก็มาถางหญ้าอีกเดะท่านผู้ชม เคยไปบุรบัดช่วยหมู่สวนเพิ่น
แม่น ปลูกแล้วนี่ถางหญ้าเนาะช่วงหญ้ามันสิขึ้นมันสิขึ้นประมาณส่ำนี้เรากะได้ประมาณหญ้ามันขึ้นประมาณยาวส่ำนี้เราไปถางอย่าให้มันขึ้นยาวหลายเนาะถางแล้วก็ปะอีกช่วงใหญ่มันเราใหญ่มันก็สิขึ้นอีกหญ้าไปถางอีกเทื่อที่สองจั่งพอพี่น้องเนาะ
อา อืม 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 แม่น
ให้มันเราขึ้นแบบถมกันถมหญ้าเบิดแล้วก็จบโอเค
อืม บัดมัน บัดมันส่ำใหญ่แล้วก็มาหลกอีกเดะ
อืม
หลกขึ้นเนาะ สวนขึ้นเนาะ ส่ำสิได้เนาะ
แม่นแม่น มันดูแลหลายอย่างพี่น้องน้ำมันน่ะ
แล้วก็มา ขนมา บดมา
ปลูกยาก
ฟัน แล้วก็มาตากอีก จั่งสิได้เอาไปขายได้ขั้นตอน
นี่แหละบ้านเราบ่มีหยังเฮ็ดดอกพี่น้องเนาะนอกจากมันเนาะนอกจากสวนมันพี่น้องเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ใดที่มีครอบครัวหยังแหละมีหลักมันว่าซั่นซะเขาก็สิเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่แบบนี้แหละ ส่วนที่วัยรุ่นผู้บ่าวผู้สาวเขาก็สินิยมข้ามไปฝั่งไทยเนาะไปทำงานพี่น้องเนาะเขาจะบ่เฮ็ดดอกแบบนี้เนาะส่วนหลาย
อืม อืม
เห็นบ่หมู่บ้านตามฝั่งลาวจะบ่ค่อยมีวัยรุ่น
อืม อืม
ตามบ้านนอกแบบบ้านเรานี่แหละ ถ้าในเมืองแหน่ก็สิมีหลายอยู่ดอกวัยรุ่นแม่นถ้าบ้านนอกแบบนี้เขาก็สินิยมกันไปไทยเบิดพี่น้องเนาะ
เขาไปไทยบ่ อ๋อ อา
กันนี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ
เอ้า ปะ ไปบ๊ายบายกับครอบครัวคำแสงท่านผู้ชม ก็ได้มากินข้าวร่วมเพิ่นมื้อนี้ระหว่าง
มาแวะเรือนพาน้องนามาแวะเรือนเนาะครั้งแรกเด้นี่
อ่า แม่น ครั้งแรก
พาน้องนามามื้อนี้ว่ามื้อนี้ใกล้ใกล้ที่สุดแล้วเนาะมาก็ถือว่าใกล้แรงแต่ก็โชคดีแรงมื้อนี้ที่ไปตามหาคนก็ไปจนพ้อเนาะจนพ้อจนเห็น่ดีใจนำครอบครัวเพิ่นเนาะเอาไฟ
อืม แม นอืม โอ้ เรือนคำแสงก็แบบ อืม นอนชานจั่งซี้เย็นเย็นท่านผู้ชม อา เอ้า บัดนี้สิได้ไปพักอยู่ใน แล้วก็สิพากันไป
เออ ไปไปโชคดีโชคดีบ่เห็นได้
เที่ยวหน่อยหนึ่งโดย ฮักแพงเด้อเอื้อยเด้อเดี๋ยวงานดองคันว่าจั่งใดก็สิมายามใหม่
เออ เออ
โดย
เชิญเลยแล้วบ่เห็นได้เอ่ยก็บ่จักไผทั้งมวลเอ่ยก็ได้
โดย เด้ สิมากับคำแสงนี่แหละ
เออ
น้องรัฐนี่แหละ
<laughs> หันและจังหวะ
มามาวัน
โดย
กันว่าว่างมาได้ก็มา
ที่ ต้นเดือนนี่แหละวันที่
โดย
อืม
สามวันที่สี่
วันที่สี่มื้อผูกแขนลานค่ะ
โดย โดย เพิ่นผัวเพิ่นทางใด
เมีย
เนี่ยนี่ไง
โอ
เมีย้บ้านพูนตีนผู้พูน
เนี่ยงามเด้อเด้อบ้านในอีก
โอ
บ้านอยู่ป่าอยู่ตีนผู้
้ โอ้ทางเรา ทางเราเป็นฝ่ายชาย
เออ
แม่น
เป็นไผล่ะ
ถ้าส่งสิได้ไปส่งเคย
เอาเด้อตัวนี้เด้อ
โอ้ สิได้ไปส่งเขย
เดี๋ยวลืมลืมไปนะ
อ่า
เราจะได้ไปส่ง
ทางเฮามีแต่เสียกับเสียได้ทางเฮานี่
เดี๋ยวสิพาไปส่งเคยนำแต่คนกลุ่ม
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ข้ามแม่น้ำเซไป
โดย มาเบิ่งงานแต่งบ้านเพิ่นท่านผู้ชม
ขี่รถไถ
มันมีโอกาสได้มาเนาะ
เออ
เอาบ๊ายบายเด้อเอื้อยเด้อ ขอบใจหลายๆ
บาย
กินข้าวกินน้ำนำ โดย เอาคำแสงบ๊ายบาย
อ่ะพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง
<laughs> ฝากตามคลิปต่อไป คำแสง น้องรัด น้องนาพาทัวร์
อืม
อิหยังผู้ใดพาทัวร์ ท่านผู้ชม
ฮะ
พาถั่วตามส้ม
<laughs> ท่านผู้ชม
<laughs>
เอื้อยคอนอันนี้ฮะ
โดย